สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะฮะกับรายการออกไปเที่ยวนะฮะ วันนี้ก็จะ เดินทางไป ฮาดู่บินะฮะไปนอน หนึ่งคืน อ่ะเดี๋ยวก็ แวะเติมน้ำมันข้างหน้านะฮะเต็มถังนะ เพราะว่าระยะทางประมาณ ร้อยนิดๆนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ปากทาง ถ้ำแกบเนาะเดี๋ยวก็ จะเลี้ยวขวานะฮะไปทาง ผ่านทางอุทยาน แห่งชาติผาแดงนะฮะนะเข้าไปตรงนี้นะจะเป็น เหมือนมี อ่างเก็บน้ำแล้วก็มีร้านกาแฟนะฮะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเข้าไป ไปดูนะว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจนะฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ เส้นทางนี้ผมก็ไม่เคยเข้ามานะฮะบรรยากาศก็ เจนเนาะ เคยแต่ผ่านผ่านปากทางนะแต่ไม่เคยเข้ามาเส้นนี้นะ ก็จะมีหมู่บ้านข้างในอยู่นี่เนาะ ข้างบนก็เป็นภูเขาหินนะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวทางซ้ายมือนะฮะก็เป็นน่าจะเป็นอ่างเก็บเก็บน้ำห้วยจะขั้น เห็นว่ามีร้านกาแฟอยู่ แล้วก็บรรยากาศสวยงามนะ เห็นใน TikTok นะฮะก็เลยตามมาดูถึงเรียน บรรยากาศดีมาก นี่ซ้ายมือนี้ อาจจะประมาณนี้ นี่บรรยากาศ เห็นนะครับสวยงามทุกคน เห็นไหมตรงนี้ครับเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยจะข้านนะร้านกาแฟ น่าจะยังไม่เปิด นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็แวะมานะครับเห็นวิวใน TikTok นะข้างหลังนะเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยจะข้านนะดูบรรยากาศ สวยงามมากๆทุกคนให้ดูนะ นี่ ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะสวยงามมากว่าเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆน้อยๆนะ โอ้สวยงามนะเนี่ย โอเคครับก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็จะเดินทาง ไปเวียงแหงต่อนะฮะก็น่าจะอีกครึ่งทางเนาะ อย่างนี้ก็ชมนะฮะ ไปเดินทางกันต่อฮะดูดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ลากับ บรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำนะฮะถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยเนาะ นี่เห็นไหม บรรยากาศสุดยอดครับ ไปเดินทางกันต่อทุกคน อ่า ไปเส้นนี้นะฮะที่เรามา จากฝางมาทางนี้เนาะแล้วก็ไปเชียงดาวนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าปากทางพม่านะฮะ อ่าถ้าใครจะมาก็เลี้ยวขวาเส้นนี้เลยนะฮะ แต่เราก็ จะ ไปเชียงดาวกันต่อ แล้วก็ไปเวียงแหง ยาวๆ เลี้ยวขวาข้างหน้านะทุกคน อ่าไป ผมว่าอย่าเพิ่งเจอฝนนะฮะคน มาฝั่งซ้ายมือแล้ว ถนนเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด อ่าโอเคครับมาถึงปากทางเวียงแหงเลยนะฮะ ถ้าตรงไปก็จะไปอรุโนไทยเนาะ แต่เราจะเลี้ยว ซ้ายนะฮะเพื่อไปเวียงแหงกันนะฮะ อ่าตรงนี้เป็นด่านนะฮะ นี่ตรงนี้จะเป็นภูเขาแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยาวๆ เจอฝนเฉยเลยดู แต่รถตรงนี้นะฮะอยู่ข้างทาง ดูสิ ฝนตกเฉยเลยอ่ะ โอ้ ก็เดี๋ยว พักรอฝนหยุดนะครับแป๊บนึงนะฮะแล้วก็เดินทางกันต่อ แต่ซาละนะฮะไปเดินทางกัน ต่อเนี่ย อีกประมาณเจ็ดโล ไป ถ้ารอมากกว่านี้นี่ ยาวแน่นอน ไป ไม่ไม่ ไป อ่ะตอนนี้ครับก็มาอยู่ ประตู นะครับ เวียงแหงเนาะ ประตูสู่เวียงแหงนะฮะก็ถ้าข้าม กำแพงนี้ไปก็จะเป็น อ่าอำเภอเวียงแหงนะฮะเมื่อกี้มาทาง นู้นเนาะฝนตกนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะ ปลายๆเนาะแล้วก็จะเป็นหมอกนะครับ เดี๋ยวชมรอบๆเนาะ ไปเดินทางต่อครับ ไป จุดกางเต็นท์ อ่า โอ้ยข้างหน้านี่ พายุ ค่อยๆไปนะทุกคน ไป โอ้ยอากาศค่อนข้างหนาว นี่เราจะเข้าหมู่บ้านนี้นะฮะ ลุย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  อ่ะตอนนี้เราก็มาถึง แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายลงทางนี้นะฮะ อ่า มอเตอร์ไซค์เข้าได้ครับ
ไปที่ไหนคะ
ไปยานเนี่ยก็อันฮาดู่บิแคมปิ้งครับไอไอแคม
อ๋อ คนซาวบาทค่ะ
รถเครื่องได้อยู่เนาะ
อะไรนะคะ
รถเครื่องเข้าไปได้ ยี่สิบบาท
ค่ะ คนเดียวละคะ
คนเดียวครับผม
อ๋อค่ะ
อ่าถ้าเข้ามาก็จะมี นะครับค่าบริการยี่สิบบาทนะ แล้วก็ค่อยๆไปนะฮะเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะอ่า ป้ายก็จะมีตลอดทางนะทุกคนเห็นไหมฮาดู่บิเลี้ยวขวานะฮะ ค่อยๆไป อ่าตามป้ายไปเลยครับทุกคน อู้หนทางก็ คดเคี้ยวเลยนึง มีรถมาหรือมีรถมา เฮ้ยต้อง นี่หน่อย อ่าเห็นไหมครับถ้าเป็น ถ้าเป็นรถยนต์มานี้ น่าจะแบบ ติดเลยนะ เพราะนั้นก็ถ้าขึ้นมาก็จะมีบริการนะครับตามป้ายเมื่อกี้เลยเนาะ อ่า นี่ครับดูหนทางข้างหน้าดูทุกคน ดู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  นี่คือเส้นหมู่บ้านนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าจะไปเส้นไหนเลยดูกัน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคน วันนี้หมอกน่าจะหนาดูสิทุกคนโอ้หมอกนะเนี่ย โอ้ สุดยอด เลี้ยวซ้ายไปยาวๆ อ่าเลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป ครับ อ่าบรรยากาศ สุดยอดทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะได้เดินมาเที่ยวแถวนี้นะ มาถ่ายบรรยากาศนะ โอ้ ทุกคน สุดยอด บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าที่เราพักอยู่ที่ไหนนะ ตินดอยแคมปิ้งหรือว่า ฮาดู่บิแคมปิ้งนั่นแหละ อ่าโอเคครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วเมื่อกี้ไปผิดทางนะทุกคน อ่าตอนนี้น่าจะมาถูกทางละ มาจอดแถวนี้ก่อนเออ อ่ะตอนนี้นะครับก็มาถึง ลานกางเต็นท์แล้วนะฮะ ฮาดู่บิแคมปิ้งนะดูบรรยากาศ ข้างหน้าไม่เห็นอะไรมีแต่หมอกทุกคน บรรยากาศ ดีรอบๆนะฮะ โอ้ หมอกเต็มเลย ข้างหน้านะถ้าเป็น ที่จริงจะเห็นดอยหลวงเชียงดาวนะต้องลุ้นว่าจะเห็นหรือไม่นะ ตอนนี้บรรยากาศเย็นนะ นี่ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะฮะดูบรรยากาศเต็นท์ของเรานะฮะข้างในก็น่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวให้ดูเนาะ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะมีเตียงนอนแล้วก็มีที่นอนแล้วก็ ของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็บรรยากาศ รอบๆนะครับดูโอ้โห นี่ครับ ตรงนู้นก็เป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะครับทุกคน บรรยากาศสวยงามมากนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย จะบ่ายสองโมงแล้วเนาะบรรยากาศก็ยังดีนะเหมือนตอนเช้าเลยมีหมอกลอยนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยว ตอนเย็นจะเดินไปเที่ยวนะฮะเก็บบรรยากาศถ่ายรูปให้ดูนะครับเนี่ย อ่าสวัสดียามเย็นนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะก็ดูบรรยากาศข้างหลัง ตอนนี้อยู่จุดชมวิวเนาะ นี่ข้างหลังเราก็เป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะฮะ อ่าส่วน โซนนี้ก็จะเป็น เวียงแหงนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวิวข้างล่าง เดี๋ยวดูดู เนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินเดี๋ยวเราจะลองเดินเที่ยวนะฮะเดินไป แล้วก็ถ่ายรูปกันนะฮะ ว้าวเนาะ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะฮะ อากาศดี โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่จุดชมวิวข้างล่างเนาะเมื่อกี้เรามาจาก ข้างบนนะฮะลานกางเต็นท์เรานะ อ่าเดี๋ยวก็จะเดิน ไปเที่ยวเรื่อยๆนะฮะก็จะเดินกลับละเมื่อกี้เดินมาแล้วก็ถนนเส้นนี้สวยนะดู นะเดี๋ยวก็จะเดินกลับทางนู้น เนาะอาจจะขึ้นไป อีกทางหนึ่งนะฮะ บรรยากาศข้างหลังเนาะเสียดายไม่ได้เห็น พระอาทิตย์ตกนะฮะ ถือว่า อากาศสดชื่นนะสดชื่นมาเลย เนาะ ไปนี่ก็จะ เดิน หาวิวถ่ายรูป ชิวๆนะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็ ไป ยาวไป ไปหลังจากเมื่อกี้นะเดินเที่ยวมาเนาะตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ แคมปิ้งนะเต็นท์นะตรงนี้นะกับวิว ข้างหลังนะฮะ นี่ ก็น่าจะชิวๆเนาะเย็นนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะฮะ อากาศดีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะตื่นมาเช้าเนาะก็คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะฮะ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีตอนเช้านะฮะกับบรรยากาศข้างหลังนะตอนนี้ ก็เป็นเวลา หกโมง แล้วนะครับดูบรรยากาศข้างหลัง เสียดายนะครับไม่มีทะเลหมอกเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็จะได้ นะดอยหลวงเชียงดาวชัดเจน ให้ดูบรรยากาศ นะครับ วันนี้เป็นเต็นท์ของเรานะฮะ แล้วก็ดอยหลวงเชียงดาว เอาตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วเนาะก็ เก็บอุปกรณ์เต็นท์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะลงไปข้างล่างแล้วก็ ไปหากาแฟกินก่อนนะครับแล้วก็ เดินทางกลับ นะครับในข้างหลังก็เป็น ดอยหลวงเชียงดาวเขาเสียดายไม่มีหมอกเนาะ ป่ะน่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ บรรยากาศเนาะเดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆนะครับ ข้างทางเนาะให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้นะผมก็มา พักดื่มกาแฟนะ ชื่อร้านอะ คิปุนะฮะ ก็กินกาแฟ แป๊บนึงนะฮะ กับบรรยากาศ บรรยากาศร้านนะฮะ เห็นวิวข้างหลัง เนาะก็ มานี้ ขอตัวกินกาแฟนะแล้วก็เดินทางกลับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมนะฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย